อืม
เต็มคาราเบลเลย
เอาไว้
จักรยานจะดึงหน้าถอยหลังบ่
จังหวะ
ถ้าดึงหน้าถอยหลังเป็นแบบนี้ เอา เอาถือ
คนเขย่าซียังอยู่นี่แสดงว่าเก่งได เนาะ ตั้งซีแท้ๆนี่นะเขย่าเปิงๆซียังอยู่คือเก่า
เป็น สี
แต่สีมันตรง
่
สีมันตรงยังได้ต่าง
หกสี่เอา มาหกสี่เอา11ไฮโล เอาเลย
เอออืม
มาแล้วแหละรอบนี้
เอา ทั้งเบิดเด้อ
อืม
ทั้งหมด
จะมา
โอ้
ยกเว้นนี่
ย สองมือ
เด้อ ยกเว้นตำเอียวกับเต็งต่ำยิงแดงกักสี่ต่ำตัวเต็งทั้งหมดอะกักสี่ต่ำ
อืม
ยิงแดงกักสี่ต่ำ มึงเด้อ
เอียว
11อีหลีเต็มเต็ม
ยิงแดงกักสี่ต่ำโอ
มั้นมาอย่างสี่บอลอ
เต็มหมดเลยทีเนี้ย
เต็มดู
เต็ม
เต็ง
11 ไฮโล
คาราเบลเลย
11ไฮโล5ใบ
หกสี่
ยิงแดงค่อย
6 6 4เอล5ใบ
โอเคอันนี้จักไป11
11 5ใบ5ใบ
โอเค
เต็ง6
11,000
ป้าทีโต
เต็มคาราเบลเลย
ของเจ้าน่ะเดี๋ยว
มากักสี่ต่ำ อันนี้
อันนี้จะมากิน
กินไปเลย
อืม
กินไปเลย อันนี้ เต็งสี่ไปก่อน10,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเต็งเอียวไป1 2 3 4 5
ยังเงียบไหม
ตัวตัว
6 7 8 9 10เต็ง6
อุ้ยเยอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปครบเหลือแต่6
เต็งหก
4เอียวกับ11เนาะ
อืม
11 11
เต็งสี่
1 2 1 2เต็ง4ข่อยจ่ายไปเลยดิ
จ่ายไผ
เอาตัวเต็งเจ้าของเต็งเอียวจะซื้อโจเพื่อเต็งสี่ไปใช่นะ
เออข่อยจ่ายเต็ง4กับเต็ง
ไป
จ่ายคืนมาให้ฉันเลย 20,000
เอียวไป ที่แรกข่อยจ่ายเต็ง4 นี่ไปก่อนแล้วก็มาจ่ายเต็งเอียวแล้วก็มาจ่าย
โดนจับถ้ามาถือโดนจับ
อืม
เต็ง6มาหา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
โอเคไหมครับขอบคุณนะคะ
กำลังจะว่าอยู่ว่าตัวเต็งสองอันบ่เลยว่าอยู่
16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 5ใบเนาะไอ้6
โดนจับก็มาถือจับ
4เอียว
แม่น
30,000ใบ
ป้าถือเสี่ยว
11 ไฮโลอีกบ่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
แพ้นี่คุณข่อยก็เคยใจคือกัน <laughs> ตอนที่ข่อยยากเลย
11ไฮโลอะไรเท่าไหร่
16 17 18 19
อืม
ห้าใบ
20 21 22
หกต่อ
หกต่อโอ้
23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 34 35ไป
เต็มเครื่อง
อืม
เอ้ยยิงแดงมาก6 4เอียว
อ๋อ ดีเนาะ11
จอบลงแม่นแม่นตัว
เจ๊ข่อยได้ลองเยอะว่างั้นก็ยี่อันว่างั้นก็10ใบ
สองเป็นหาเดียว
มั่นใจแล้ว หามันบ่มานะ
ออกจากปาก
ห้าสี่
สี่ว่านะ
นั่นแหละ เอามาเหรอหาสี่เนาะ
สามเอียว
ป้าเดี๋ยวเถอะ สาม
ติดห้าเลย ทำไมเจ๊
บ่ ออกจากสามกับไปใส่หาออกจากหามากาหาสามสิมาบ่กากดอก
ว่าบ่ ห้าไป
เอาไหม
ใส่ห้าสอง หกใบ ห้าสอง ห้า ดูหกสี่เนี่ย
มาไป
ไปใส่สี่ต่ำ
อืม
เปิด
เดี๋ยวดู
สี่
สี่มาแล้ว
หก ห้า
หกยังยิง
สี่อีดี โอ้ยข่อยกักแล้วก็แล้วไหม
อ่า เจ้าข่อยมันรอสี่อ่ะ
สองดอก
ข่อยเสียหกสี่เท่าไหร่ห้าหาไป
เออ
หาไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มักสี่กะบ่เอากะบ่ลง
20,000
อหย่าง
หนึ่งสองสาม
ของข่อยก็
30,000ครับผม
ข่อยไป
เต็งสี่
เต็งหลายโพดเต็งแต่หาอย่างเดียวเลยเว้ย
เต็มคาราเบลค่ะ
เต็งสี่สองดอกโอ้แขนเนาะ
นี่แหละว่างั้น
เล่นน้ำเล่นเล่นน้ำเอาเงินหัวขึ้น
มีหน้าเงินผัวคืน เสียงจะได้บอกเมื่อกี้นี่
บ้า ยังสิเหลือคือเก่าหั่นล่ะ
รถไหม
เนี่ย
เต็งเอียว
คนจะเด็มใจหมอใจลำบากเนี่ย
เอานี่ เงียบ
โอ้ย
สี่หากันหารุ่น
เอ้า
ปิดเสด็จความมากไปแล้ว
เอาไม่ไป
เอาจับมือ
มาอยู่
นี่เด้อ
เอาอีดีเลย
หนาวแล้วบ่
เอาแต่ตัวนี้
ปิดแล้วก็เปิดประตูแล้ว
ตำเอียวใส่หนึ่งสองสามสี่ห้า ตำเอียวใส่สี่สาม กลางหาสี่เด้อ
อืม
หก
เรียบร้อยหาข่อยมาตัวแรกแล้ว
หกมา
หามาแล้วหาสาม
ห้าสาม ห้าเอาละถึกตัวกัก
โอเค
90 4 5
จ่ายป่ะนะ จ่าย10,000เลยเนาะ
กัก32อ่ะ
อืม
อืม
เอาไปคืนกำไรไป
คืนมา
เจมาเบิ่งเจ
ฮะเดี๋ยวก่อน
พอแบบเน้น
ทำไมมองหน้า
ได้ฟังอยู่บ่ แนมหน้าเนาะ เจ้าได้ฟังบ่ เต็งสาม
ๆเป็นสาม
เออเจ้าเอาเต็งห้าข้อยมา20,000เด้อ
อืม
กักหาสี่บัด
เป็น 61,000
จะสีตามนึง
ตัวตัวหรอบ่
อืมตึกกับว่าเอา
เอาแต่ตัวกัก
อืม
สาม
หามาตัวแรกแล้วซวยแล้วเจ้า
หามาแล้ว
ห้า
น่ะ
เอาไปดิ
คือบ่เต็งเอียว
สามบ่มี อ่ะกักห้า ข้อยเต็งห้าเด้อ20,000เด้เต็ง20,000เด้เนี่ย
อืม
20,000
โอ้ยอ่อนเอแหละเอแหละนี่ ยกเลิกการใช้บริการ
ปีใหม่แล้วหาของใหม่
อืม เอาเงินทางกายานได้เจ๊
ฮะ
ยิ้ม
สิ้นปีแล้วหาของใหม่
20,000 ใช่ไหม
อืม
40,000ครับผม เต็มอะไรเนี่ย สองรอบไปเลย
ได้เด้อลงให้มันได้เด้อลงมันถือ
มันถือสินอนได้แล้ววะ
อืม
11ให้โล
จักใบ
หกใบ หนึ่งหกคือกันเนี่ยมาหก
เต็งสี่
ทางนั้นขนโลนทางนี้กับผมโลน
เอาหกมากันนะ เต็งสี่เออ
อ๋อ
ถึกใจ หาสี่สอง ยิงแดงหรือเปล่าวะ
16 ใบนะ
ไปหรือเปล่าว่า
80,000นะ
อหย่างเจ็บ
80,000นะ
อะเด้เอานะอืม
5 4 2
จะไป
53
16
16เนาะ อันนะ53 6ใบเสี่ยวกันเลย
สี่ไป
นี่กันไว้ตัวกัน
เต็งสี่เหรอ เอาใส่เต็งสามซะ
อืมอืม
ข้ามหลุดสี่กับสี่มีต่ำ เบิ่งเด้อ ไปเอาหกมาใส่สี่เอาสามกักสี่ต่ำหกอีดีว่ะ
หก
6 2 เมตรเต็งสามอีกโอ้ยโดนเต็มเต็มมาเนี่ย
อืม โดนเต็มเต็ม
ป้าตีโถ
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราบาว
40,000
40,000
อืม
เต็งหกที่แรกเต็งหกมันมีจากหมื่น
เต็ งหก10,000ของข่อย
มือ
เฮ้ยแม่นบ่20,000น่ะ
ฮะ เต็งหก
ก็ข่อย10,000เด็ด
มัน 10,000
คนละหมื่น20,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเนี่ย
สองดอกเลย
เต็งหก
เอาไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3
สิบแล้วสิบแล้ว
ใส่เสื้อแขนยาว
4 5
ได้แล้วทานอยู่เดี๋ยวจะไปอยู่ใส่วะ
7 8 9 10 อ่ะเนี่ย
อยู่ข้างล่างว่ามีใครบ่
เต็งหกคนละดอกเต็งสามอ่ะเนี่ย
อยู่ในเซเว่น
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วของใหม่ทันทีก็เลยบ่ค่อย เริ่ม
เต็งสามของไผ
11
เริ่มเด็กช่วยเลยงานเนาะ
2 13 14 15 16
เจ้าอีกเจ้าก็เต็งสาม
เลือก
17
อีก
แล้วเลือกอีกเลือก
18 19
โอ้
อีก
20 21 22 23 24
อยาก
มันมีทรง
25
เต็งสีใส่เต็ง
ผมทรง
26 27 28
สาม
กลมมันมี
29 30
บ่เนี่ย
1 32 33 34 35 36 7 38 39 40อ่ะทุนมา
หาแม่สิซื้อให้บ่มีแนวซื้อมีแนวเดียวน่ะได้
1 2 3 4 5
จักลุกจักตื่นเนี่ยวะ
6 7 8 9 10
เต็มเครื่อง
1 2 3 4 5 6
จักลุกจักตื่นเนี่ยวะ
อืม
7 8 9 20 1 2 3 4
นัดต้องตรงเวลาใช่ไหม
5
ไม่รู้หรอก
26 27 28 29 30
เธอจะบ้าสันว่านัดต้องไม่ตรง
1 2
เต็มทุกตัวเลย
เวลา
3 4 3 5 3 6
นะเธอ
เอาอีกแหละ
3 7 3 8 9 40 ไป
อืม
อ่า
ครบ
ว้าเต็มคาราเบล
มีทั้งหกมีทั้งสาม
เต็มเต็มเลย หกกับสาม
อยากหกไปเซ่ สี่แล้วก็ อยากสี่ไปเซ่สามมันยากอีกไปเด้
เปิดค่าธุระอยู่
โมโห
โทรหายัง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
เอาไว้
เอี่ยว
ตอนนั้นเพิ่นกัก32มันออกอย่างฮะ
โอ้ย กูบ่เฮ็ดหยังรับโทรศัพท์
กักสาม
บ่ต้องนับก็ได้
ได้บ่นี่
หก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 สาม
เมื่อกี้เขา932เนาะ
บ่แม่นที่เพิ่นกัก32ตอนนั้น มันออกอหย่าง
มือหนึ่งมือหนึ่ง
บ่มันออกอหย่าง
ตอนเขา932อะบอก
เออตอนเจ้ากัก32ออกอหย่าง
มันออกมันมีหกนะแม่ตอน
หกสามสามอย่างไร
เออ
633
หกสามสาม
บ่เชื่อหรอก
ได้นี่บ่ตอนที่ว่า
ไพ่ไปเต็งเอี่ยวฮะเอาแต่ศีรษะสิ
เออ
มันออกกัน
ถามแต่
ออกยัง
สามอิหยังแหละ
ว่า
สามสี่
สิไปนำหาของเก่า
สี่เอี่ยวนี่แหละ
ไพ่เต็งนี่ถามเนี่ย
ผมครับ
อ่ะใหญ่ไหมก็สิใหญ่
ออกสามเอียงเต็งสามเลย ออกสามยังบุตอนนั้นที่เพิ่นกักสามสองที่เพิ่นได้ทุนขึ้นน่ะ
มีเอี่ยวนำนี่แหละ
อ่ะ11
แล้วคนเต็งเอียวนำดี
เอามาไหม
เออไม่ออกเอี่ยว
ในได้เอี้ยวนี่อยู่ในนี่แหละเอี้ยวนี่
หกใบ
กักสามต่ำดีกว่า เอา มันต้องมีสามมาตัวนึง
อืม
เอามาเจ๊ บอลบอเปิดดู
มาเนี่ย สิตัดสิน
อ่ะ
เบิ้ง
ก็ยังแค่ไหน
สองมาแล้ว
สอง
อืม
เอ้ย
หาสี่สองเอี้ยวบ่มี
ฉันตัดสิน 5 4ฉันก็มี
เขาเก้ากากสองสาม
เอา11มีอยู่บ่หัน
กากห้าหก
บ่มีมีบ่
บ่มี
ข่อยมาได้ใส่ไปลงต่ำสาม
มีเนาะ 11มีแล้ว
ข่อยไปลงต่ำสามหัน
หาใบเขามากักเอี่ยวดิ โอ้เขามาเต็งเอี่ยวแล้วก็มี
จักใบ
มีอยู่เนาะ
11ห้าใบ
หาใบ เต็งหาเจ้าข่อยเต็งหา20,000เต็งหา 20,000เจ้าสอบมา 5,000
โอ้ หาย สามรอบแล้ว
เจ้าสอบมา5,000
ผ้าห่มก็ตกอยู่
ข่อยเสีย 35,000
สี่
อืม
ข่อยได้40,000สอบมา5,000ข่อยมักหาคือว่าเต็งหาวะ
5 4สัน
หาสี่อยู่ใส่ละบัดนี้
หกใบ ไผเอาไป คนเรียนหาสี่บ่ทัน
เพิ่นลงหาสี่บ่
บ่ดับใส่ไปลงเราให้ไปลง
อืม
เจ้าขึ้นหาแต่ตัวถึก
เอ้าคนเดียวเขาบ่ได้เรียนที่สามมึงหนึ่ง
บ่ได้เล่นบ่ได้เล่นมึงนึงนี่
อืม
เรียนหกใบว่าทันน่ะเขาเรียน
บ่ได้เล่น
เจ้าว่าเจ้าตัดสินอยู่นี่
ข่อยเอานี่มานี่มาใส่หาสามซื่อๆแต่ว่าข่อยลงหาสี่หกใบข่อยก็นั่งเซยอยู่
มันบ่มี
แล้วมันอยู่ใส่ละบัดนี้
ไผเอาไป
มันบ่มี
จักแล้วเนาะ
ก็คุยอยู่คุยโทรศัพท์อยู่
ข่อยสิเอาเงินคืนนะ
เจ้าคุยโทรศัพท์อยู่
บ่ นี่นาที14เดี๋ยวฉันจะ เอาคืนนะ 5 4
แล้วจะมื้อกินบ่
บ่เสือ
5 4 ข่อยมีหกใบ
บ่แม่น บ่แม่นบ่มี
บ่มีนะ
เงินมันอยู่แค่ตรงนี้เนาะ
มันอยู่ต่ำสาม
มันอยู่จังสี่เงินอยู่จังสี่เบิดนี่อยู่จังสี่
อืม
ไปเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวฉันจะหมุนก่อน
เบิ่งกันนะที่เท่าไหร่
แล้วก็มี
14
แล้วก็มีของข่อยหาหกแก
อืม
แค่นั้น
นี่5 4 6ใบข่อยเรียนเท่าไหร่
เจ้าคุยแต่โทรศัพท์อยู่มั้งฮะ
ใบข่อยก็ไปใส่
เอาอยู่บ่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันไม่ใช่สามสี่บ่
โอ้เราต้องจ่าย
หกเจ็ดแปด
เฮ้อ
เป็นคนเอาไป
เก้าสิบเอ็ด
เจ้าบ่ลงหรอกเจ้
เอาเลยเอาไป
เดือจะใส่ตำสี่
เดี๋ยวเอาไป
แปดเก้า
บ่
เพิ่นคิดหาแต่ถูก
สิบเอา
อ่า
เข้าไปอ่ะกัก
อิหยังอ่ะ
กักนี่เอา
กักอิหยังอ่ะ
กายอ่ะ
กักสามสี่มึงนี่ดิพอยักไปใส่เอี่ยวเบิดน่ะ
เอาแม่นี่เอา
<laughs> ข้อยสิให้อยู่บ่เนี่ยนี่
หนึ่ง
ข่อยก็ว่าตัวว่าก็สิเอาแล้วตอนนี้
มาเอา
น่ะลืมแล้วว่ะ
จ่ายให้เก่าคือมันลงคือเก่านั่นแหละ
ข่อยเรียนใบเดียวข่อยก็เศร้าข่อยก็นั่งอยู่ซื่อๆมันมีอันเดียว
จะไปจับเอียว
มันมีแค่นี้นะเรื่องของมัน
อิหยัง เจ้าบ่ได้ลงเจ้าโทรศัพท์อยู่บังหั่นน่ะ เจ้าลงตัวอื่นพุ่น
จับมามากวันนี้อ่ะ
เราแม่นคิดว่าสิลงซื่อๆบ่
ข่อยลงแล้วแล้วข่อยก็นั่งเซยอยู่มันหกใบ
นั่งเสยเสยตุ้ยอยู่บ่เจ๊ มีคนเอาหรอก
เจ๊สิตุยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คันเอาก็สิจ่ายให้หรอกคันเอาอะ
มีอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ
เออ
ทารวดทาเบิ่งด้วย
คันเอาอะ
นาที16นาที 14
ให้แม่นเพิ่นเหนียวบ่เนี่ย
ว้าขอไปจับกันเลย
บ่ มี 11กับอิหยังว่าที่ข่อยเอาสองอันมี11กับอิหยังเนี่ย
ก็สิ
พี่ก็
กับ
54
เบียว
หาหกกับหาเออกับหกหา
11กับ6 5เนาะเออ มีแค่นั้น
อืม
ไปไปไปเดี๋ยวเจอ
ไปเอายักษ์เต็งสาม
ฉันจะตามหาจนเจอ
นี่เดี๋ยวสาม
ยังอยู่คือเก่า
เอา ฟังเด้อเจ้ามือ
นี่เหรอบอ
เจ้ามือฟัง
อืม
เนี่ยโซนนี่ซุมนั้นบ่ นี่กัก54ต้นยาว456เลย
อืม
นำคืนเด้อเงินเอาใจเด้อ
หามาแล้วนะ มาจอย
อ่ะ456 กัก54ได้กินแล้วเนี่ยนะ
นี่ของใครเนี่ยเต็งสี่
โอ้ยเต็งสองอ่ะเต็งสองเอาไปเลยเอาเต็งสองถึก
เฮ้ยขอยบ่ได้เต็งสองเด้อ
เอาไปสั่นมัน
ขอยเต็งห้า
โอ้ยเพิ่นอยาก
บ่มีไผเต็งก็บ่ให้เด้อ
เอาอย่างอีกกูบ่ได้เฮ็ดหยังได้เย็นกูเต็งสามกับเต็ง
นี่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 เนี่ยเต็งสองนี่นี่
สามต่ำ
มันถือกันเจ้ายักษ์ไฟยักษ์ไฟ
นี่
เรื่องของไผของมันเขาบ่ได้อยากผู้ใด
เต็งสอง
เอาบ่เอาข่อยเอาดิ
ข่อยเต็ง
จังไดก็เอาไปโลด
เจในยังมาใส่เต็งสองบ่
บ่
ข่อยเต็งห้าเด้อ
เนี่ยมันมีอยู่นี่ตอนนี้
พอเต็งสามเดี๋ยวข้อยก็นั่งซื่อๆอยู่ กับสามต่ำ10ใบ
เอาบัดนี้บ่มีคนเอาข่อยเอาดินี่
เดี๋ยวแต่
บ้าโอ้ยข่อยเต็งสามข่อยเต็งสามข่อยยังก็ถามว่าไฟยักษ์เต็งสาม
มึงอย่าไปบอกว่าเต็งสามกูนี่เต็งสาม
นี่ตอนนี้มันอยู่นี่สามกับสองเนี่ย
เต็งสาม10ใบกับสามต่ำ10ใบบ่เท่าน่ะก็นั่งอยู่นี่
ไป รอบแรกเพิ่นเต็งสามแต่ว่าบ่รู้ว่าไผยักเต็งสามรอบแรกเต็งสอง
เออข่อยบ่ฮู้แล้วไฟยักษ์อ่ะข่อยได้ถามไม่บอกว่าไฟยักษ์
เออขอยบ่ฮู้กันขอยบ่ได้อยาก เอามาสิเอาเอง
ข่อยมีเต็งห้าเลย
ฉันเอาเอง
เดี๋ยวบ่มีคนเอาแม่นบ่
แต่เจ้าลงอะไรเดียวนะเจ้า
เอาเลยเนาะคันบ่มีผู้เอา
ข่อยเอาเด้
เอง
เจ้าบ่ได้เล่นต่ำเจ้าเล่นสูง
ลง จะลงสามเถื่อ
เต็งสี่ผู้ใด
นี่ตอนนี้ข่อยเมาไปกักหาซี่เนี่ย
จะลงสามเถื่อ
ลงหยัง
เต็งสี่ผู้ใดเนี่ย
เต็งซี่ของข่อย
เอาไป10,000นี่จ่ายแล้ว
เออ
หกสี่ไป
จะลงสามเถื่อเจ้า
หกสี่ไป
ลงหยัง
เอาของเจ้าอะไรเต็งสองค่ะ
หกซี่กับของหกซี่ของแว่นของข่อยบ่วะ
บ่ ข่อยลงเต็งสามเป็นบ้า
หกซี่ของข่อย
มาเต็งสองขอยสิเอา
ข่อยลงหกซี่ต้นเต็งซี่
เต็งสามหันเราลง
ข่อย
ฉัน
เนี่ย
ลงเต็งสามข่อยถามว่าไฟยักษ์ของข่อย
บ่นี่ตอนนี้มันอยู่นี่
เอานี่50,000
เดี๋ยวข่อยเอาเอง
บ่
เอาไปนี่50,000
คันมันว่าของมันเต็งสามฉันไม่ได้โกงนะคะก็ฉันก็จะเอาเต็งสอง
เดี๋ยวเปิดกล่องเบิ่งเอามาให้ข่อยก่อนซะ
ก่อกล้องเจ้าก่อกล้องเจ้าความจำเจ้าบ่ดี
บ่ดีบ่
เอา
ไม่
ดี
ฝากมาก่อน
รู้อยู่ว่าเจเต็งนะแต่ว่าเพื่อนนี่เต็งก้อนแล้วแล้วก็มันหายไปผู้ใดยักไปก็บ่รู้
บ่ตอนนี้มันอยู่หาไอ้สามกับสองเนาะข่อยเลยไปกักหาซี่
เพราะว่าของหนูมันบ่ได้ขยับเลยเต็งหาดิ บ่ได้ขยับเลย
เดี๋ยวเปิดกล่องเบิ่งเดี๋ยวจะรู้
เออเออเจ้า
เอาไว้ก่อนมาข่อยก่อน
40,000
เอาไม่ข่อยนี่นะ
เพราะว่าเจ้าจับใส่เต็งสามโอ้เต็งสองน่ะ
บ่ขอยบ่ได้จับเงิน
เพราะว่าข่อยเป็นคนเมาไง
เอา ไปครบ
เขาว่าเพิ่นนั่นละจับไปใส่เต็งสอง
ข่อยได้ถามว่าไผอยากเต็งสามบ่มีอยู่สามอยู่คือเก่าหั่นน่ะ
เขานั่งอยู่ซื่อๆได้เย็น
เจ๊สมองเจ้าเฟือแล้ว
มึงเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
เขาว่าเขานั่งอยู่ซื่อๆสองเปิดได้เย็น
เจ้าความ
เก้าสิบ
ไอ้บ่ตัวถือเพิ่นบ่เอา
จะ เจ็
ตัวบ่ถือเพิ่นสิเอา
อย่าจะพาเว้า
เนี่ย
ถ้าเว้าแล้วถอนคำเว้าบ่ได้ไดคันมันบ่แม่น
ตอนนี้ตัวถือเนี่ยเพิ่นบ่เอาบัดตัวบ่ถือนั่นเพิ่นสิเอา
อืม
ตาเบิ่งโลด
หนึ่งสองสาม
ข้อยสิจัดการพวกนี้
บ่ แมนยูรอเต็งสามกับตัว
ข้อยนั่งอยู่ซื่อๆอยู่ได้เย็น
สามตำ แต่ว่า
ข่อยเอะใจแต่แรกพุ่นแล้ว
อย่าฝ่าหัวอย่าฝ่าหัว
บ่เนี่ยคันเพิ่นเต็งสองเพิ่นบ่เอา
แต่ว่าเต็ง
อันหาซีเพิ่นบ่ถึงเพิ่นสิเอา
บ่หาสี่ขวดก็ใส่บ่แห้ง
เนี่ย นั่นเพิ่นสิเอาหาซีแต่ว่าเต็งสองนี่เพิ่นบ่เอา
นี่เก่าไป ข่อยจะสิข่อยก็นั่งเซยอยู่เด้
เออนั่งเสยนั่งตดอยู่
ข่อยบ่เรียนหยังว่าข่อยบ่อยาก
แต่ว่าบ่แม่นเจยักษ์เต็งสามมาใส่เต็งสองมาเจ
บ่
เพราะว่าเพิ่นอยากเต็งสองโอ้เต็งสามใส่เต็งสองบัดนี้เขาเลยถามเห็นบ่เพิ่นว่าอันนี้มันอยู่คือเก่าบัดนี้
แจ็คแล้ว เออ เออเพิ่น แม่นแม่นเพิ่นบ่อยากได้บัดนี้อันหาซีเพิ่นอยากได้
หาซีบ่ได้ลงไงอยากได้อะ
เออเต็งซี
แต่ก็เดี๋ยวอีเปิดนี่ก็รู้เธอ
มีหกมีหก
ถ้าเจยักษ์ก็ให้เจไงเธอน่ะ
มีหก
อืม หกสูงไปเต็งซีตัวหกสูง
ไปโหลดซ้ำบ่อยากของไผหรอกข่อยนั่งอยู่ซื่อๆมันเปิดที่สามเนี่ย
อืม
อีหลี
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวสิรู้
เปิดที่สามเนี่ยนั่งอยู่ซื่อ
ตัวเต็งมึงหันเพิ่นบ่เอาแต่ว่าตัวโต๊ดเพิ่นสิเอาอ๋อ
เอ้าเจ้าหน้าก็สิว่าข่อยโกงเนาะ
บ่ก็เอาตัวมันถือตัว
บ่แล้วก็บ่ได้เต็ง
จะมาโกงมาเก่ง
ข่อยบ่ได้เด่น
ตำเต็งสามเด้อกับตำสาม ไปสี่ห้าหก
ข่อยบ่ได้เล่นก็ยังไม่ให้ข่อยอะไรข่อยจะว่าให้โกงมา
เออยัด
เต็งหา
ได้เจ
แยกให้ข่อยก็ว่าข่อยโกงอีกแหละ
เต็งหกนึกว่าไปใส่เต็งหาเลย
เออเอาเบิ่งเด้อ
ยังไม่กินเยอะ
คนสิได้ฉันก็มีเยอะ
หกมา
น่ะ
หกกับห้า
แล้ว
ไผเต็งบัดนี้
เรียบร้อย
เอาหยังครับ
ไปเต็งก็สิเป็นหยัง
เข้ามาแล้ว
เอามาโดด
เติมหกเหรอ
อ้าวเขาก็เต็งหกกับไหม
อ่า
อ่า
กระแบงกันไป
แบ่งกันผู้ใดเต็งผู้นั้นได้
เก้า
เก้ากับเก้า
เอาไปนี่
เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่กันคนละปึกยาวขึ้นเบิด
ลงไว้ลงไว้ว่าต้องเอาคืนว่าต้องเอาคืนจะมือท่านในใจเอาว่าลงไว้ลงไว้ลงไว้จะมือท่านในใจ
เอาเขาเข้าใจ
อย่าเผา ของไฟของมัน
เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้
บ่กล่องของไฟของมันเลยผู้ใดเต็งอย่างแน่เดี๋ยวฟังเดี๋ยวอย่าเผาให้เจ้าใจก่อน
มาเด็กสามอีสานสิเอาก่อนบ่ต้องเผาหรอกมันนี่
เจ็ดแปดเก้าเก้าใบไปเลยเต็งเก้าใบ
เอละ
บ่มีหรอกเก่าใบเอาลงขึ้นน่ะ
สีหยัง สีหยัง
แปดเก้า
เงินเหนียบสีหยัง
จากสีนี้หรือสีนี้นี่ล่ะ
อยู่หัวมุมหรืออยู่ไส ต้องถามก่อน
อยู่เลย
ถ้า
สีอะไร
นี่
มีมันเก่านี่ก็เอาใส่ขึ้นมันใบหนึ่ง
อันสุดท้ายมัน
ของ
เป็น10
ไต่หมู
ข่อยสีเขียว
มันไต่หมู
สีเขียวเหรอ
ของข่อยสีเขียว
ช่วยไม่ได้
สีเขียวอีกเก้าใบมา
นับ ล่าสุดเนี่ยอันสุดท้ายหมูนี่เก้าใบ
สีหยังมาหันน่ะ
สีชมพูเพิ่นเก่าใบอ่ะเห็นบ่
ไต่หมูเลยล่ะเจ้าของใบเอานี่เก้าใบ
ของข่อยสีเขียวของข่อยอะ
สีเขียวก็เอาไปที่ล่ะเอาไป
นี่บ่
เออนั่นล่ะ
อ่า
เอาไปเจ้
ข่อยอุตส่าห์ลงเก่าใบข่อยก็มานับอีกใบหนึ่งนั่นเป็น10
เอาอันนี้สิบ
อันนี้ห้องคอย เฮ้ยคอยติ่งอย่างวะ
จะเต็งหก
คอยติ่งซี่บ่มีเอา
เต็งหกจะเต็งหกเขาสิจ่ายเจ้าอยู่เดี๋ยว
เอาไป
คอยติ่งซี่ตัวนี้
เจ้ายักเต็งหยังมาเขาสิจ่ายเจ้าเต็งหก
ติ่งซี่ตัวนี้ของไผนี่
เต็งสี่วะ
เต็งหกของเมียโต
เอาไปแล้ว
ติ่งหกของคอยคอยมันจะคอยมาจากติ่งสาม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เต็งหกของเพิ่น
อืม
เอาหกสูงของคอยได้นี่เจ้าสิยับไปหยังนี่หกสูงของคอยแต่คอยติ่งซี่
บัดนี้ มาเต็งหาได้ซะกองสาม
นั่นดิกันนั่นดิ
บ้านแล้วบ่ได้เปิดเด้
นั่นดิเจ้าก็เอาไปติล่ะ เอาไปติล่ะ20,000มั่วแล้วเริ่มมั่วแล้วพอแล้วเมื่อแล้วบัดนี้
มันเมาเลย
พอหรือยัง
มั่วแล้วมีแต่คนมั่วมีแต่คนมั่ว